สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระราม 2 นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้เอาใจสาย chopper นะครับ กับเจ้า Triumph Bonneville Speedmaster นะครับ เป็นตัว1,200นะครับ Speedmaster 1,200นะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ ของแต่งเพิ่มเยอะพอสมควรนะครับ เป็นรถปี 18 นะครับโฉมปี 18.18 นะครับ รถใหม่ไมล์น้อยนะครับ ของแต่งเต็ม ดูรอบคันก่อนนะครับ สภาพนี้ตอนนี้ไม่มีขายแน่นอนนะครับ กับของแต่งที่ได้นี่ก็หลายบาทแล้วนะครับ ไมล์น้อยนะครับ 9,413 กิโลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไล่ดูของแต่งก่อนนะครับ ของแต่งมีแฮนด์ยกนะครับ ให้ดูองศาแฮนด์นะครับ สวยหล่อมาก ชิวหน้าแต่งนะครับ ทรงตำรวจอเมริกาเลยนะครับ กระจกแต่ง CNC นะครับ ตามด้วย crash bar และสปอตไลท์ครับ มีกระเป๋าท้ายให้นะครับ ลองเปิดกุญแจ2ดอกนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ รอบเดินเงียบนะครับ เสียงท่อนุ่มๆนะครับ โอเคครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้แปะไว้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ